สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องคนรักเห็ดนะครับ วันนี้นะครับ ทางช่องจะมาเสนอวิธีนะครับ การปลูกเห็ดฟางใช้ต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยสดนะครับ วันนี้เราจะเพาะปลูกในรูปแบบของการทำแปลงแบบปูลาดนะครับ เหมือนเห็ดฟางกองเตี้ยแหละครับ แต่เราจะใช้เป็นต้นกล้วยแทนนะครับ นี่คือสถานที่นะครับ นี่ครับสถานที่นะครับ ที่เราจะทำการเพาะปลูกนะครับเราทำเป็นร่องนะครับ เราใช้ต้นกล้วยเป็นโรยนะครับ อันนี้ก็ขนาดแปลงประมาณ กว้างหนึ่งเมตร ยาวประมาณสองเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเราจะเป็นต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยสดหั่นหยาบๆนะครับ สองเลยนะครับ ก็จะเป็นขี้วัวนะครับ เป็นขี้วัวป่นนะครับ นะครับ สาม สามเราจะเป็นนี่ครับ หัวเชื้อเห็ด นะครับ แปลงนี้นะครับ เราใช้หัวเชื้อเห็ดประมาณสองก้อนนะครับ เป็นเชื้อพร้อมใช้งานนะครับ สี่ สี่เลยนะครับ ก็จะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นลำครับ นะครับ ใช้ลำนะครับ ขั้นตอนขั้นตอนแรกเลยนะครับ คือเราจะใช้น้ำนะครับ ฉีดพ่นที่พื้นที่เราจะทำให้เปียกชุ่มเลยนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะเอา ต้นกล้วยนะครับ ที่เราหั่นแล้วครับ ไปโปรยนะครับ ให้หนาพอสมควรหน่อยนะครับ หนาประมาณหนึ่งคืบไปเลยนะครับ ทำเป็นแปลงสี่เหลี่ยมนะครับ ครับแล้วจากนั้นเราก็ทำการเมื่อเมื่อเราปูด้วยต้นกล้วยเสร็จแล้วตามด้วยนะครับ ตามด้วยขี้วัวป่นนะครับโรยให้ทั่วหน้านะครับเดี๋ยวผมขอเวลาทำให้ดูก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราทำการนะครับ โรยต้นกล้วยสับเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ต่อขั้นตอนต่อมาเราจะใช้วิธีการโรยปุ๋ยคอกนะครับ พวกขี้วัวนะครับ เดี๋ยวโรยให้ทั่วนะครับ ขนาด ความหนาของการโรยคือเราจะโรยไม่ให้เห็นต้นกล้วยเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราทำการโรยขี้วัวเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ความหนาของการโรยขี้วัวก็ประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ เอารำนะครับ โรยอีกหน่อยหนึ่งนะครับ โรยน้อยกว่าขี้วัวหน่อยนะครับ แต่ก็คือทั่วแปลงนะครับ ครับ เมื่อเราโรยรำละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการรดน้ำนะครับ รดน้ำพอแค่นะครับขี้วัวนะครับ ที่เราโรยไปครั้งแรกนะครับ เปียกเท่านั้นแหละครับ พอนะครับเดี๋ยวผมขอ รดน้ำก่อนนะครับ น้ำที่ใช้เป็นน้ำประปาก็ได้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะขอรดน้ำก่อนนะครับ ครับนี่คือลักษณะความชื้นภายในแปลงนะครับที่เราได้ผ่านการให้น้ำแล้วนะครับ ความชื้นก็ลดน้ำพอแค่ขี้วัวเปียกนะครับแค่นั้นแหละครับแล้วจากนั้นเราทำการโรยเชื้อนะครับ เชื้อของเรานะครับ เมื่อเรายีเชื้อแล้วนะครับเราควรจะคลุกเคล้าพวกอาหารเห็ดนะครับ อาหารเห็ดก็จะเป็นพวกแป้งข้าวเหนียวนะครับ หรือว่า ลำละเอียดหรือว่าจะเป็นอาหารเห็ดโดยตรงก็ได้นะครับ วันนี้อัตราการใช้นะครับแปลงนี้เราใช้เชื้อประมาณสองก้อนนะครับเพราะว่า แปลงนะครับกว้างประมาณหนึ่งเมตรนะครับยาวประมาณสองเมตรใช้สองก้อนพอครับ เดี๋ยวขอ โรยเชื้อสักครู่นะครับ ครับเมื่อเราโรยเชื้อเสร็จนะครับเราทำการคลุมแปลงไว้นะครับ เป็นเวลาทั้งหมดสี่วันนะครับ หลังจากสี่วันไปแล้วถ้าเราเปิดดูนะครับถ้าเส้นใยยังเดินน้อยอยู่ให้คลุมเพิ่มอีกสองวันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมคุมสาธิตการคลุมแปลงให้ดูนะครับว่า เราจะคลุมแปลงแบบไหนนะครับวันนี้เราจะออกแบบเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเต็นท์ลูกเสือนะครับ ครับตอนนี้เราได้ทำการคลุม ตัวเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะคลุมและปิดให้สนิทนะครับเอาดินกบที่บริเวณพื้นนะครับ ครับปิดให้สนิทนะครับแล้วก็ทุกวันนะครับ เราการทำการรดน้ำรอบโรงเรือนนะครับ และจากนั้น เราจะมีสแลนคลุมอีกทีนะครับเพื่อให้โรงเรือนมืดนะครับ เพื่อให้เส้นใยเห็ดนะครับ เดินเร็วขึ้นนะครับ หลังจากนั้นอีกสี่วันเรามาดูกันนะครับว่า หน้าตาของเส้นใยเห็ดเป็นยังไงนะครับ พร้อมกับขั้นตอนการตัดใยนะครับ เราบ่มไว้ก่อนสี่วันนะครับ ตอนนี้เรามาติดตามผลงานนะครับ หลังจากที่เราบ่มไปแล้วนะครับ สี่วันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าภายในนะครับ ช่วงที่เราบ่มไว้นะครับ ภายในเป็นยังไงนะครับ ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เส้นใยนะครับเขาจะเดินกันหนาเลยครับ เดินกันต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้จะสอนวิธีการสังเกตนะครับ ว่าเส้นใยแบบไหนนะครับ ที่จะพร้อมการตัดใยนะครับ นี่ครับ เส้นใยเขาจะรวมตัวกันหนานะครับ เดินต่อเนื่องกันทั้งแปลงนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งคือเส้นใยเดินทั่วทั้งแปลงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ บ่มเส้นใยไว้สี่วันแล้วเส้นใยเดินน้อยอยู่ครับ ให้บ่มเพิ่มไปอีกสองวันนะครับ ข้อสังเกตที่หนึ่งคือเส้นใยเดินทั่วทั้งแปลง ข้อสังเกตที่สองนะครับ เส้นใยของเขาครับเขาจะเริ่มยุบตัวนะครับ เห็นไหมครับ ยุบตัวแนบกับวัสดุเพาะ ต่อมาข้อสังเกตที่สามนะครับ ก็คือนะครับ ลักษณะของเส้นใยนะครับ เขาจะค่อยรวมเม็ดครับ นี่ เห็นไหมครับเขาจะค่อยรวมตัวเป็นกระจุกนะครับ เพื่อจะเกิดการรวมเม็ด อันนี้คือจุดข้อสังเกตนะครับ ทั้งสามข้อนะครับ ก่อนการตัดใยนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เชื้อเดินรอบทั้งแปลง สอง เส้นใยยุบนะครับ และสาม เริ่มรวมตัวเกิดเกิดเกิดเป็นดอกเห็ดนะครับ คราวนี้ก็จะพร้อมการตัดใยแล้วนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ ก่อนที่เราจะตัดใยเห็ดนะครับ ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับว่า สังเกตนะครับ สังเกตเส้นใยเห็ดยังไงนะครับ ก่อนการตัดใยนะครับ เห็นไหมครับ ใจเย็นๆการทำเห็ดฟางไม่ต้องรีบร้อนนะครับ รอให้เขาสะสมอาหารให้เต็มที่ก่อนนะครับ การสะสมอาหารของเขาคือ ทำการ เส้นใยเขาจะเดินนะครับ โชว์ออกมาเป็นเส้นใยอย่างนี้นะครับ คือเขาสะสมอาหารได้เต็มที่นะครับ การสะสมอาหารถ้าเขาเส้นใยเดินเยอะเดินหนาแสดงว่าการสะสมอาหารของเขาเนี่ย มากพอสมควรนะครับ สามข้อนะครับที่แนะนำไปนะครับ นำไปใช้นะครับ รับรองได้ว่า เห็ดฟางของคุณจะดอกดก และดอกใหญ่แน่นอนนะครับ ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการตัดใยนะครับ การตัดใยนะครับ ก็คือเราทำการเปิด นะครับ เปิดระบายอากาศคือถ่ายเทอากาศเสียนะครับ ช่วงที่เราบ่มเส้นใยนะครับ ช่วงประมาณสี่วันนะครับ ถึงหกวันเนี้ย เราต้องปิดให้สนิทเลยนะครับ เพื่อให้เขาสะสมอาหารได้เต็มที่ เมื่อเราสังเกตนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ วัสดุเพาะของเรานะครับ เส้นใยเดินนะครับ พอสมควรแล้ว เส้นใยยุบแล้ว เริ่มการจับดอกแล้ว คราวนี้เราทำการตัดใย นะครับ ขั้นตอนแรกคือทำการเปิด ค่อยๆเปิดนะครับ ค่อยๆเปิดตัวโรงเรือนนะครับ นะครับ ไม่ต้องเปิดรวดเร็วนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงระหว่าง อากาศภายนอกกับอากาศภายในโรงเรือนนะครับ และจากนั้นเราทำการเปิดไล่อากาศเสียออกมานะครับ เปิดไปเลยครับประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เปิดทิ้งไปเลย เพื่อไล่อากาศเสียแล้วก็ให้ นะครับ ให้เส้นใยเห็ดนะครับ ได้รับอากาศดีพร้อมกับได้รับแสงด้วยคราวนี้เส้นใยเห็ดที่เราเห็นอย่างเงี้ยครับเนี่ย จะค่อยยุบตัวนะครับ แล้วค่อยรวมตัวเป็นดอกเห็ดได้ง่ายนะครับ และจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาสังเกตกันนะครับว่าการตัดใยนะครับ ที่ใช้น้ำกับไม่ใช้น้ำเป็นยังไงนะครับ อ่า สังเกตที่แปลงนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ ใช้วัสดุเพาะเป็นต้นกล้วยสดนะครับ กับ มูลวัวนะครับ วัสดุเพาะหลังการบ่มไปหกวันนะครับ ภายในค่อนข้างจะชื้นนะครับ การตัดใยวันนี้นะครับ แล้วตัดใยโดยวิธีการเปิดให้อากาศอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการเพิ่มความชื้น นะครับ แต่ในกรณีนะครับ ความชื้นในแปลง นะครับ มีสูงนะครับ แต่เส้นใยเดินหนา คือหนาเหมือน สำลีหรือหิมะเลยนะครับ จะขาวอย่างนี้และหนาวอันนี้ คราวนี้เราต้องใช้น้ำร่วมนะครับ เพื่อฉีดให้ใยนะครับ ยุบตัวลงนะครับ แต่เราจะเน้นฉีดเฉพาะแค่เส้นใยนะครับ ที่ใยเห็ดเดินหนานะครับ และอีกกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งคือ วัสดุเพาะนะครับ ค่อนข้างจะแห้ง นะครับ เส้นใยเดินน้อย นะครับ แล้วก็ทำการให้ความชื้นนะครับ โดยการฉีดนะครับ ฉีดให้ทั่วทั้งแปลงเพื่อเป็นการเพิ่มความชื้น นะครับ การตัดใยมีหลายกรณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดน้ำร่วม หรือการเปิดให้อากาศอย่างเดียว แต่วันนี้นะครับ วัสดุเพาะชื้นอยู่ นะครับ เราทำการแค่เปิดให้อากาศนะครับ ถ่ายเทอากาศ อย่างเดียวครับ การตัดใยของวันนี้ แต่ถ้าอย่างกรณีของเพื่อนๆนะครับวัสดุเพาะเริ่มแห้งนะครับ นะครับเราก็สามารถฉีดน้ำร่วมได้เพื่อเพิ่มความชื้นให้กับแปลง แต่ถ้าของเพื่อนๆนะครับมีเส้นใยที่เดินหนา หนาเลยครับขาวโพลนทั้งแปลงเลยให้ทำการ ฉีดน้ำร่วมนะครับเพื่อทำให้เส้นใยตัวนี้อ่อนตัวและยุบตัวลงนะครับ การตัดใยก็จะมีแค่นี้ครับ สามรูปแบบ นะครับเพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่ยากครับการทำเห็ดฟาง อันนี้รูปแบบการทำเห็ดฟางแบบกองเตี้ยเทราดโดยใช้ ต้นกล้วยสดล้วนๆร่วมกับขี้วัว นะครับขี้วัวนี่เป็นขี้วัวป่นนะครับ ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเขาจะเป็นอาหารให้กับ เห็ดฟางนะครับ ครับผมการตัดใยวันนี้ก็ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราเปิดผึ่งไว้ก่อนครับประมาณยี่สิบนาทีแล้วค่อยคุมโรงเรือน ครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการดูแลหลังการตัดใยนะครับ ขั้นตอนดูแลหลังการตัดใยนะครับเมื่อเราทำการตัดใยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนทั้งการเปิดให้อากาศ การใช้น้ำร่วมนะครับ คราวนี้ เราต้องทำการดูแลหลังการตัดใยเพื่อให้เขาจับดอกได้เร็วขึ้นนะครับ โดยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราจะทำการคุมไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่การคุมไม่เหมือนเดิมรอบนี้เราไม่ต้องคุมให้มันสนิทเหมือนตอนระบบเส้นใยนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับพยายามทำให้โรงเรือนนี้สว่างเข้าไว้นะครับ แล้วระหว่างที่เราคุมโรงเรือนไว้แล้วนะครับ เราต้องมีรูอากาศนะครับรูอากาศก็จะประกอบไปด้วยสองรูสองตำแหน่งด้วยกันนะครับสองตำแหน่งนะครับตำแหน่งแรกคือจะเป็นตำแหน่งด้านบนเพื่อจะระบายความร้อนส่วนเกินนะครับ ในตำแหน่งที่สองจะเป็นตำแหน่งด้านข้างนะครับเพื่อเติมอากาศดี อ่ะเดี๋ยวผมจะทำรูปแบบให้ดูแล้วก็อธิบาย ตามนะครับ ครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ การดูแลนะครับเมื่อเราคุมหมดแล้วนะครับคราวนี้ เราจะเพิ่มช่องอากาศตำแหน่งที่หนึ่งคือด้านข้างนะครับ โรงเรือนของผมนะครับยาวประมาณสองเมตรผมใช้ สองรู นะครับ ต่อหนึ่งข้างทั้งหมดมีทั้งหมดสี่รูนะครับ อ่า นี่ครับแล้วเจาะช่องอากาศเข้าไปนะครับสอดช่องอากาศเข้าไปเป็นท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้วนะครับ นี่ครับ แล้วนู่นอีกรูครับ นะครับ อันนี้จะเป็นช่องเติมอากาศดีเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลยนะครับ ส่วนตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สองเนี่ยครับก็จะเป็นรู ด้านหัวจั่วนะครับนี่ รูนี้เปิดไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับทั้งหัวและท้ายนะครับ ส่วน การคุมนะครับเราจะคุมลักษณะนี้ ไม่ต้องมีเอาสแลนมาคุมทับอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องการให้เห็ดได้รับแสง แสงจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดดอกเห็ดนะครับ รูสองตำแหน่งนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และทุกวันนะครับ และทุกวันเราทำการนะครับ เปิดนะครับ เปิดระบายอากาศทั้งหมดนะครับโดยทำการเปิด นะครับเปิดที่ตัว หัวแปลง แล้วก็ท้ายแปลงนะครับ วันหนึ่งนะครับประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับเพื่อจะระบายความร้อนนะครับส่วนถ้าโรงเรือนนะครับที่ตำแหน่งที่เราทำถ้ามีแสงแดดช่วงบ่ายมาตกกระทบโรงเรือนให้ทำการหาสแลนมาพรางแสงนะครับเพื่อลดความร้อนจากตัวแสงแดดนะครับ ส่วนการให้น้ำนะครับส่วนการให้น้ำเราจะให้น้ำคือ รอบแปลง นะครับรอบแปลงเลย นะครับฉีดน้ำรอบแปลงเลยเช้าเย็นไปเลยครับ เพราะว่าหลังจากการที่เราเปิดระบายอากาศนะครับ ความชื้นภายในจะหายไปนะครับจะทำให้วัสดุเพาะภายในก็จะแห้งดังนั้นเราต้องทำการทดแทนโดยการเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับเดี๋ยวความชื้นต่างๆจะซึมเข้าไปในแปลงอีกนะครับ สังเกตได้ง่ายมันจะมีไอน้ำเกิดขึ้นในถุงแสดงว่าความชื้นเนี่ยครับ นะครับความชื้นนี่พอสมควรนะครับแต่ถ้ามีความชื้น ถ้ามีไอน้ำเกิดขึ้นในถุงนี่เยอะเลยแสดงว่าภายในนะครับร้อนมาก นะครับอาจจะต้องเพิ่มนะครับ ช่อง อากาศเติมเข้าไปแล้วก็เจาะรูระบายอากาศเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับส่วนรูนะครับส่วนรูอากาศและการระบายอากาศจะเริ่มทำตอนไหนก็คือเมื่อเราตัดใยสมมติวันนี้เป็นวันตัดใยใช่ไหมครับวันพรุ่งนี้ค่อยเริ่มทำการเพิ่มช่องอากาศนะครับ เราจะดูแลอย่างนี้ต่อเนื่องไปตลอดการเก็บเกี่ยวแม้กระทั่งเห็ดออกดอกแล้วนะครับแล้วก็ เก็บดอกแล้วรอรุ่นต่อไปก็ต้องดูแลเหมือนเดิม นะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับ เราจะไม่ฉีดน้ำที่บริเวณแปลงเพาะนะครับเพราะว่าจะทำให้เห็ดฟอนะครับและการจับเม็ดต่างๆก็จะช้าลงนะครับ แต่ถ้าในแปลงแห้งนะครับแห้งไวมากแสดงว่า อาจจะมีนะครับรูอากาศเยอะเกินไป หรือ มีลมพัดเข้าไปในช่องนะครับที่เราเจาะระบายอากาศ ให้ลองดูนะครับก็ถ้ามีลมเข้ามาให้เป็นทิศทางนะครับ ทิศทางของรูระบายอากาศนะครับ ลักษณะนี้นะครับอันนี้อันนี้คือรูปแบบจำลองในการทำเห็ดฟางนะครับกองเตี้ยแบบเทราดนะครับ รูปแบบของโรงเรือนกับกองเตี้ยตะกร้านะครับดูแลเรื่องการ หลังการตัดใยเหมือนกันครับ ซึ่งไม่แตกต่างแต่แตกต่างก็คือวัสดุเพาะแล้วก็ขนาดของโรงเรือนเห็ดโรงเรือนเห็ดเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับว่า โรงเรือนของเพื่อนๆเป็นยังไงนะครับพลาสติกใสหรือว่าพลาสติกดำก็มีผลต่อการจับดอกเห็ดนะครับอ่าลืมบอกนะครับเดี๋ยวให้เพิ่มไปก็คือว่าถ้า ปัจจัยนะครับที่ทำให้เห็ดนะครับ จับเม็ดเร็วคือหนึ่งเรื่องแสงสว่างนะครับพลาสติกควรจะใสถ้าทึบอาจจะจับเม็ดจะจะช้าหน่อย สองเรื่องความชื้นภายในแปลงถ้าความชื้นภายในแปลงสูงการจับเม็ดก็จะช้านะครับถ้าความชื้นภายในแปลงแห้งนะครับการจับเม็ดการจับเม็ดก็จะช้าเหมือนกันนะครับ ส่วน การระบายอากาศนะครับภายในเรื่องความร้อนนะครับถ้าร้อนมากการจับเม็ดก็จะช้า และอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาขาดอากาศเลยภายในนะครับ การรวมเม็ดต่างๆก็จะน้อยมีหลายปัจจัยด้วยกันครับ นะมือใหม่ก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยทำไปนะครับมือเก่าที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ลอง ปรับและแก้ไขดูนะครับ ครับผม งั้นก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามผลงานเห็ดนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการปลูกเห็ดฟางนะครับโดยใช้ต้นกล้วยล้วนนะครับ ตอนนี้นะครับ ได้ผ่านการหลังตัดใบมาแล้วประมาณห้าวันนะครับ นี่ครับรวมรวมระยะนะครับเวลาในการเพาะปลูกนะครับอยู่ที่สิบสองวันนะครับเดี๋ยวเรามาดู ดอกเห็ดฟางเลยนะครับเห็นภายนอกก็เห็นรู้ว่า ดอกเห็ดฟางจับเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ครับ นี่คือผลงานนะครับ การปลูกเห็ดฟางโดยใช้ต้นกล้วยสดนะครับ เห็นไหมครับ ดอกเต็มเลยครับทั้งดอกเล็กและดอกใหญ่นะครับ ก็จะมีดอกบางส่วนที่บานนะครับก็คือดอกที่เกิดก่อนนะครับ นี่ครับแล้วมีดอกเล็กเกิดขึ้นเต็มเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะครับ ใช้เชื้อประมาณสองก้อนนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราแค่แค่ทำกินในครัวเรือนนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ดอกกำลังหน้าต้มยำเลยนะครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสาธิตการปลูกเห็ดฟางโดยใช้ต้นกล้วยล้วนนะครับ นะครับถ้าชอบชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับแต่ถ้าต้องการก้อนเชื้อนะครับติดต่อได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ หก หนึ่ง เก้า สี่ หกนะครับ นี่ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ